ท่านผู้ชม
បាទ ផលិតផលសៀម ឥឡូវនេះខ្មែរគាត់លែងគាំទ្រ លែងប្រើប្រាស់បងប្អូន ជាន់យកហ្មងនេះបងប្អូន
នេះរបស់ខ្មែរបង គាំទ្ររបស់ខ្មែរ របស់ខ្មែរយើងក៏មានភាពដែរបង ខ្មែរ របស់ខ្មែរយើងក៏ឆ្ងាញ់ដែរ
ចា របស់យើងក៏ឆ្ងាញ់ដែរ កុំហូបរបស់គេ
បងប្អូនអរគ្នា លទ្ធផលសៀម បាទ ដែលចូលចិត្តឈ្លានពានទឹកដីខ្មែរ ធ្វើបាបខ្មែរ ឥឡូវនេះបងប្អូនខ្មែរគាត់យល់ បាទ គាត់លែងគាំទ្រហើយបងប្អូន បាទ
ដុតចោល ដុតរបស់សៀមចោល។ ខ្ញុំសូមផ្ដាំបងប្អូនពុកម៉ែទាំងអស់មកប្រទេសខ្មែរយើងនឹងឈប់ប្រើរបស់សៀម
โชว์โง่ท่านผู้ชมนะ แบนสินค้าไทย เหยียบย่ำสินค้าไทยนะครับ แล้วถ้าไม่กินสินค้าไทย พวกมึงจะไปรอดไหมนะครับ ซึ่งแบนสินค้าไทยเนี่ยมาหลายเดือนแล้วนะครับ แบนมาตลอด แต่วันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังเอามาทำคอนเทนต์อยู่ คอนเทนต์ขยะ คอนเทนต์โง่ๆ นะครับท่านผู้ชม ซึ่งอาหารการกินที่เป็นของไทยหรือว่าสินค้าไทยเนี่ย เขาไม่ชอบ เขาบอกไม่ชอบเนาะ บางคนเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยกินสินค้าไทยเนาะ จนตุยไปสามชั่วคนแล้วนะครับ ก็ยังกินสินค้าไทยเหมือนเดิม วันนี้นะครับ ไทยไม่ถูกกันกับกัมพูชาเนาะ ก็มาแบนสินค้าไทย ให้ประเทศไทยเนี่ยล่มจม ให้ประเทศไทยเนี่ยไม่เจริญนะครับ ขอประทานโทษนะครับ ประเทศไทยเจริญตั้งนานแล้ว ซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับกัมพูชาเลย กัมพูชาเป็นแค่เหมือนหมาขี้เรื้อนน่ะนะครับ ไม่มีที่ไปนะครับ ก็มาพึ่งใบบุญประเทศไทยนะครับ หมาขี้เรื้อน เหมือนหมาขี้เรื้อนนะครับ ทำเป็นเห่า ทำเป็นซ่า แต่พอไทยเอาจริงนะครับ ก็หันมากินสินค้าไทยเหมือนเดิม เพราะว่าเขมรเนี่ย บ่าวยอดเชื่อว่า ถ้าจะออกไปเลยไม่กินสินค้าไทย จะไปกินสินค้าอะไร ญี่ปุ่นเหรอ เกาหลีเหรอ มีเงินซื้อไหมล่ะนะครับ ไม่มีหรอกเงินซื้ออะ ราคามันแพงกว่ากันนะครับ สินค้าไทยอร่อยดีถูกปาก ราคาถูกนะครับ วันนี้คุณแบน คนไทยง้อไหม ไม่ได้ง้อนะครับ คนไทยไม่ได้ง้อคนเขมรนะครับนะ มีแต่คนเขมรมาขอซื้อ เหมือนเขาเรียกว่า มาขอซื้อหน่อย ซื้อหน่อย พอเห็นทีนี้เอาไปทำคอนเทนต์นะครับเนาะ เอาไปทำคอนเทนต์ขยะขยะ วันนี้บ่าวยอดพูดได้เลยว่าคนไทยตัดหางปล่อยวัดแน่ๆ เอาไปเหยียบย่ำแบบนี้นะครับนะ พ่อแม่ก็เอามาม่านี่แหละ กรอกใส่ปากนะ ให้มึงโตมาในปัจจุบันนี้ ซึ่งเขมรเนี่ยผลิตได้ไหม ผลิตได้นะ แต่ไม่ทั่วถึงหรอกนะ ถ้าผลิตได้แบบนี้เขมรน่ะรวยแล้วนะครับ รวยไปนานแล้ว ถ้าผลิตได้เองอ่ะ เหมือนที่คุยอ่ะ มันไม่จนขนาดนี้หรอกนะครับ ขอทานครึ่งประเทศนะครับ มันไม่ได้รวยเขมรนะ พูดได้เลยว่าไม่ได้รวยนะครับ ถ้าทำแบบนี้สะใจไหม สะใจ แค่แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวจะน้ำตาซึมนะ ไอ้พวกหมาขี้เรื้อนนะครับ บ่าวยอดพูดแบบนี้เลยว่า เดี๋ยวก็โดนตัดหางปล่อยวัดนะครับ วัดไม่เหมือนวัดไทย วัดเขมรน่ะนะครับ วัดไทยเนี่ยก็คืออาหารการกินสมบูรณ์นะ ถ้าไปตัดหางปล่อยวัดและปล่อยไปเขมรเนี่ย วัดเขมรเนี่ยอาจจะไม่ได้มีข้าวให้กินนะครับ คือแน่นอนว่าเขมรเองอ่ะ ก็คือมองตัวเองว่าเป็นผู้สูงส่ง แท้จริงแล้วก็เหมือนขอทาน หรือว่าอาจจะไม่มีค่าเท่ากับหมาจรจัดด้วยซ้ำท่านผู้ชม อันนี้บ่าวยอดพูดจากใจนะ ทำไมบ่าวยอดถึงออกมาประณาม ออกมาพูด บ่าวยอดพูดเสมอว่าบ่าวยอดทำเพื่อประเทศไทยนะครับนะ ทำเพื่อคนไทยแล้วก็ปกป้องนะ แล้วก็บ่าวยอดอยู่ในประเทศไทย คือประเทศไทยให้หลาย ๆ อย่างกับบ่าวยอดเองนะครับพี่น้อง ทั้งลูกได้เรียนในประเทศไทย แล้วก็มีโอกาสได้มาทำมาหากินในประเทศไทย เพราะฉะนั้นวันนี้บ่าวยอดพร้อมที่จะปกป้องเต็มที่นะครับพี่น้อง เพื่อคนไทยนะ ซึ่งเหตุการณ์ร้าย ๆ แบบนี้เนี่ย คนไทยชอบไหม คนไทยไม่ชอบนะครับ บ่าวยอดเองในฐานะที่กินสินค้าไทยตั้งแต่เกิดเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่ชอบนะครับ ถ้าคุณไม่กิน คุณแบน คุณก็แบนไป นี่คุณมาเหยียบย่ำนะครับ ถ้าคุณเหยียบย่ำอ่ะ คุณก็โชว์โง่ไงนะครับ ก็เหมือนว่าคุณไปเหยียบปากตัวเองอ่ะนะ เอาตีนถีบปากตัวเองอ่ะ ทำไมอ่ะ ก็พวกคุณกินสินค้าไทยนะครับ อันนี้แหละที่เลี้ยงคุณมานะครับ อย่าห้าวนะครับ บางคนเกิดมา 40-50 ปี 30-40 ปีนะ ก็คุณก็กินอันนี้อ่ะนะ ถ้ามีสินค้าที่กัมพูชามันดีจริงนะครับ ทำไมไม่ไปกินล่ะนะ ทำไมเลือกที่จะมากินสินค้าไทยนะ แล้วบอกว่าเนี่ย ถ้ากัมพูชาเนี่ยทะเลาะกับไทยตั้งนานแล้ว กัมพูชาก็เจริญตั้งนานแล้วนะ ถ้ามีแบบว่าทะเลาะภายใน 3 เดือนเนี่ยจะผลิตเองได้หมดนะครับ ไม่นำเข้าหมด มันมีแล้วครับนะครับ ถ้ามันมีอ่ะ ก็คือทำไมไม่ทำให้ตั้งนานแล้วนะ เพิ่งมาทำ เพิ่งมาแบน มาโชว์ โอ้โห นะ เหมือนบ่าวยอดพูดเสมอว่า เหมือนถีบปากตัวเองอะท่านผู้ชมนะ มันก็ถีบปากตัวเองนะ ทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้น เพราะว่าสินค้าที่เขากินไปเนี่ยนะ ไม่ใช่กินวันนี้วันเดียวเนาะ กินมา 30-40 ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นนะท่านผู้ชม กินมาตั้งนานแล้วนะครับ จนตุยไปหลายชั่วโคตรแล้ว ก็สินค้าไทยนะครับ วันนี้เอาเท้ามาเหยียบย่ำสินค้าไทย ถามว่าเสียหายไหม ไม่รู้ ก็คุณซื้อเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้ซื้อในปัจจุบันนะ ซื้อมาก่อนแล้ว บางคนซื้อมาไว้เป็นโกดังนะครับ เพื่อไว้มาจำหน่าย บางคนเอามาทำคอนเทนต์นะครับ แล้วบางทีก็อาจจะเก็บขึ้นมากินก็ได้นะครับ เพราะว่าพวกนี้มันเลวนะครับ มันไม่สามารถที่จะแยกได้หรอก อันไหนต่ำ อันไหนสูง เพราะมันต่ำหมดทั้งประเทศนะครับ มันชั่วหมดทั้งประเทศ แบนสินค้าไทย ทุบทิ้ง คุณก็ทิ้งไปเลยนะครับ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำไป ถามว่าคนไทยตกต่ำไหม ซื้อไปอีกก็ได้นะครับพี่น้อง หรือว่าไปซื้อที่ไหนก็ได้ ซื้อแล้วมาเผาทิ้งอะนะครับ คนไทยเนี่ยเขาได้เงินแหละนะ คุณจะเผาทิ้งก็คุณเผาทิ้ง เพราะคุณโง่ไงนะครับ เพราะคุณโง่นะครับ ถ้าไม่โง่จริงเขาทำไม่กล้าทำหรอกครับ เอาเงินที่ตัวเองลงทุนเนี่ยไปแบบนั้น แล้วก็ไม่ใช้เงินบาท แล้วคุณจะใช้เงินอะไรนะ แล้วถ้าเขาไม่ใช้เงินบาทจริงภายในประเทศ หรือว่าเขมรไม่ได้อยากได้เงินบาท เขาจะบอกว่าไปแลกทำไม ก็เอามาแจกให้เลยนะครับ มาแจกให้ชาวบ้านเลยเงินน่ะ ถ้ามันเยอะจริงๆขนาดนั้นน่ะ เงินเขมรน่ะ บ่าวยอดเชื่อว่ามันไม่มีค่าหรอกเงินเขมรน่ะนะ ไม่มีค่าสู้เงินไทยได้หรอก คือทุกสิ่งทุกอย่างสู้ไทยไม่ได้แล้วก็แพ้แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ผลิตเองไม่ได้นะ เขมรถ้าผลิตได้เนี่ย คนเขมรไม่จนขนาดนี้หรอกนะครับ เขารวยมาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ล้วนแต่เป็นการแสดงนะครับ เป็นคอนเทนต์นะ คอนเทนต์ขยะขยะครับ คอนเทนต์ที่ทั่วโลกไม่ยอมรับหรอก <laughs> คอนเทนต์แบบนี้ คือแน่นอนว่าในการที่มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ คนไทยคิดเห็นอย่างไร คนไทยเขาก็ไม่พอใจเนาะ บางคนก็เฉยๆ ก็แล้วแต่ ซึ่งถึงอย่างนี้อย่างนั้นก็เอาไปทำแบบนั้นนะ มันก็จะได้ผลที่จะให้คนไทย เขาเรียกว่าคนไทยที่ยกโทษให้เนี่ย ถือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะ บ่าวยอดเชื่อว่าคนไทยเนี่ยมองคนเขมรเนี่ยก็เหมือนหมาจรจัดตัวหนึ่งนะพี่น้อง หมาจรจัดตอนที่มันจนมุมนะครับ ตอนที่มันไม่มีอะไรจะทำแล้ว สู้ไม่ได้แล้วนะครับ คือมันจะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมนะ มันไม่สามารถที่จะออกมาตอบโต้ หรือว่าออกมา เขาเรียกว่าออกมาอธิบายได้ชัดเจนนะ มีแต่มาขิงใส่ ผลิตให้มันได้เถอะนะ ถ้าผลิตได้นะไม่ต้องแบนหรอกเนาะ คุณก็เอาของคุณเนาะ ที่มันส่งเข้าอ่ะ ก็คือมันผลิตไม่เป็นนะ ถ้าผลิตเป็นนะเขาไม่นำเข้าหรอกเนาะ สินค้าเขมรไม่มี แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้บ่าวยอดเองสิขอลาพี่ลาน้องไปเบิดสุผู้สุคน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงพี่น้อง สวัสดี